ปรากฏการณ์กุ้งนับล้านล้านตัวเดินขบวน ถือเป็นปรากฏการณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีให้ชมปีละครั้ง ที่น้ำตกแก่งลำดวนของเทือกเขาพนมดงรักอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปีนี้ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีได้เปิดให้นักท่องเที่ยวชมปรากฏการณ์ระหว่างวันที่ 1-30 กันยายน หลังจากปิดมานานกว่า 2 ปีเพราะการระบาดของโควิด -19 ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีเตรียมจัดเทศกาลกุ้งเดินขบวนหนึ่งเดียวในประเทศไทยณน้ำตกแก่งลำดวนบ้านแค่ดอนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 1-30 กันยายน 2565 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาโดยกำหนดพิธีเปิดเทศกาลอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 กันยายนนี้สำหรับปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนที่น้ำตกแก่งลำดวนแห่งนี้ถูกค้นพบเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีไปพบว่าช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนซึ่งเป็นฤดูน้ำหลากมีกุ้งก้ามขนกุ้งฝอยกุ้งชฎาซึ่งเป็นกุ้งน้ำจืดขนาดเล็กในท้องถิ่นจำนวนนับล้านล้านตัวพากันเดินลัดเลาะตามโขดหินของเกาะแก่งมุ่งหน้าขึ้นไปผสมพันธุ์วางไข่ที่ต้นน้ำของลำน้ำโดมใหญ่บนเทือกเขาพนมดงรักเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้เป็นประจำทุกปีในช่วงของฤดูสาเหตุที่กุ้งต้องขึ้นมาเดินเป็นแถวไปตามแก่งหินของแก่งลำดวนก็เพื่อหลบหลีกไม่ให้กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพัดเอาตัวกุ้งลอยลงสู่เบื้องล่างของลำน้ำส่วนจำนวนของกุ้งที่พากันมาเดินขบวนตามเกาะแก่งลานหินจะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติรวมทั้งปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาหากเป็นช่วงที่มีฝนตกมากมีน้ำไหลแรงก็จะเป็นสัญญาณให้กุ้งรู้ว่าถึงช่วงของการผสมวางไข่ก็จะพากันเดินมุ่งหน้าขึ้นไปที่ต้นน้ำและต้องพากันมาเดินบนลานหินหนีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวส่วนในช่วงที่มีน้ำน้อยกระแสน้ำไหลไม่แรงกุ้งก็จะไม่พากันเดินขึ้นมาบนลานหินของเกาะแก่งจึงอาจไม่พบปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนเป็นบางครั้งทางศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีจึงกำหนดให้นักท่องเที่ยวที่ต้องการชมเดินทางมาในช่วงของเดือนกันยายนเนื่องจากเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกและมีน้ำไหลแรงจะเห็นกุ้งพากันเดินขึ้นมาตามแก่งหินเป็นจำนวนมากสำหรับในช่วงเวลาที่เหมาะสมจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์เริ่มตกดินไปจนถึงราวเที่ยงคืนของทุกวันผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์ป่าอุบลราชธานีเบอร์โทรศัพท์ 097-212-3951 หรือ 094-287-4156
อยู่นิ่งๆไว้ก่อน